OCU วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมอยู่กันที่ร้านของเล่นคุณแม่บี
บ้านแม่บีค่ะ
หรือว่าร้านอะไรนะบ้านแม่บีอำเภอเมืองเนาะคุณบีเนาะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณบีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณพันธ์
สวัสดีครับ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์
ตอนนี้เราอยู่ในรายการ OCU นะครับมาจังหวัด อุบลเนี่ยร้านของเล่นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ FC เราเนี่ยแหละถามว่าบ้านกับกิจการหรือกิจการอยู่กับบ้าน ต่างกันอย่างไรถ้าสมมุติว่าบ้านเนี่ย ข้างบนเนี่ยเป็นที่พักอาศัยข้างล่างเราทำเป็นกิจการ
ค่ะ
อันนี้เรื่องราวของชัยภูมิเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ หรือบ้านแยกกับกิจการอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะว่าบ้านเป็นยังไงชัยภูมิของกิจการเป็นยังไง
อืม
นะครับหรือบ้านอยู่ข้างหลังกิจการอยู่ข้างหน้า ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของคุณบีเนี่ยนะครับของคุณพันธ์เนี่ยบ้านอยู่ข้างบนกิจการอยู่ข้างล่างนะครับ เมื่อกี้นี้เข้ามาเห็นอย่างหนึ่งมีการต่อเติมมานานยังของคุณ
เพิ่งต่อเติมครับเพิ่งต่อเติมมาเดือนนี้เดือนแรก
ได้ ประมาณเดือน
ประมาณ1 เดือน
ใช่ครับ
หนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อโอเค รูปลักษณะของข้างล่างเนี่ยก็จะคล้ายๆกับว่าเปิดนะครับก็จะมีส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะเป็นเด็กกับคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เข้ามา ขอเสริมให้อย่างหนึ่งนะครับผมจะมีภาพของคนจีนนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเด็ก100 คนเดี๋ยวให้คุณบีเนี่ยเอาไปติดตรงที่แคชเชียร์นิดหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วพอเข้ามาถึงเนี่ยในเรื่องของการจัดโซนจัดอะไรอย่างเงี้ยโกดังเนี่ยต้องอยู่ข้างหลัง
ได้
แต่บางครั้งเนี่ยการขายสินค้าเนี่ยโกดังอยู่ตรงกลางโกดังอยู่ข้างหน้าโกดังอยู่ ตรงริมแต่ตรงนี้อยู่ข้างหลังอย่างเต็มพื้นที่ถือว่าผ่านถือว่าโอเค อีกประการหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ ร้านค้าเขาจะไว้มีหน้าร้าน เขาจะไว้โชว์รูมเนาะ
ครับ
หรือว่าตั้งประจำศูนย์ของจังหวัดนั้นๆแล้วให้คนมารับของหรือคนมาช้อปปิ้งในบริเวณนั้นแต่สมัยนี้มันมีขายออนไลน์ ชะตาของคุณทั้งสองเนี่ยต้องมีขายออนไลน์ด้วยทำอยู่ป่ะครับ
ทำอยู่ค่ะ
ทำอยู่ครับ
อ๋อดีมากเลยตรงนี้เป็นศูนย์ที่กระจายสินค้าไปยังพื้นที่เพราะว่าโลกของการค้าขายมันมีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
นะเมื่อกี้นี้นิดหนึ่งครัวเนี่ยข้างบนเนี่ยเหมือนเพิ่งมีการเริ่มตกแต่งกันมาตกแต่งมานานยังตรงนี้
2 ปี
ประมาณ 2 ปีครับ
แล้วค่ะ
2 ปีแล้วนะ จากการที่ดูบันไดนับบันได ได้21ขั้นพอดีเลย นะเป็นคู่บันไดผีขี้บันไดคนอีกประการหนึ่งคือเตาไฟบ้านนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ท่านผู้ชมลองดูตัวอย่าง น้ำกับไฟอยู่กันคนละมุม นะครับแต่มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ผมแนะนำไปแล้วว่าอยากจะให้เก็บข้าวสารข้าวสารเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหลักของบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้ให้ดีๆเห็นว่าเมื่อกี้เนี้ยมีห้องพระเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องพระกัน
ได้ค่ะ
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวนำทางเลยทั้งสองคน
ครับเชิญครับอาจารย์
นะครับไป นี่เรียกว่ามันดาลานะครับนำมาเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านตั้งแต่ ภูมิเทวาอากาศเทวาแล้วก็มีห้องพระด้วยถวายเป็นพุทธบูชามีความหมายนะตรงนี้
ความหมายเป็นยังไงครับอาจารย์
นะครับ ก็ข้างตรงกลางเนี่ย เห็นไหมเป็นธรรมจักรเนาะธรรมจักรก็คือ มรรคมีองค์8เป็นตัวแทนของพุทธเจ้า
อืม
นะครับรอบๆเนี่ยที่เป็นสีดำๆเนี่ยนะครับผม เป็น12นักษัตริย์หรือ12จักรราศีก็ได้แล้วก็ยังเป็นทางทั้ง4ทางทาง4สายคือมรรคมีองค์8และมีพรหมวิหาร4อยู่รอบๆทำไมต้องมีพรหมวิหาร4คุณเป็นกิจการร้านค้าเนาะมีลูกน้องมีบริวารเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันดารานี้เหมาะสมกับคุณละ
ครับ
นะครับในการบริหารและเวียนธรรมจักรคนอยู่เยอะนะบ้านนี้จริงไหม
เกือบ 20
ใช่ค่ะ
เกือบ20 คนโอ้โหเยอะนะครับ
คนครับ
ต้องเลี้ยงดูคนแล้วก็บริหารคนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องพระกัน
ครับผมครับผม
นะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากชื่นชมนิดนึง บางบ้านคุณพันธ์โทษทีนะ
ครับ
บางบ้านเนี่ยเป็นต้นโพ อันนี้ถือว่าถูกต้องไปได้มาจากไหนอันนี้
อันนี้สั่งมาจากภาคเหนือครับ
อ๋อดีมากเลย
สั่งแกะมาจากภาคเหนือ
นะครับผม บ้านนี้เนี่ยต้อง สลับนิดนึงนะครับผม นี่พระพุทธนะครับพระพุทธ นะ
ครับ
ถวายนะครับน้ำทุกวัน นะครับพระพุทธ ผมขอนิดนึง สลับนิดนึงนะครับ หรือหาโต๊ะมาตั้งก็ได้นะครับ
ครับ
อยู่ตรงนี้ดีกว่า ทำไมต้องให้พระศิวลีอยู่ตรงกลาง นะครับเราทำมาค้าขาย
อือฮึ
พระศิวลีเนี่ยเด่นในเรื่องของโชคลาภเดินทางไปไหนเนี่ย ไม่อดไม่อยากนะครับเน้นในเรื่องของลาภผล แล้วก็ฐานของพุทธชินราชผมรบกวนสูงนิดนึงเนาะ
นะครับ
นะตรงนี้สูงขึ้นมานิดนึงประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับตรงนี้ก็สักนิ้วหนึ่งนี่คือการบูชาพระศรีคเนศถูกต้องละนะครับสมบูรณ์แบบ นะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะสะสม หลายปาง
ครับ
ได้มายังไงครับเนี่ย
เออ
ได้ยังไงคุณบี
อันนี้จะมีทางเน็ตนะคะที่
อ๋อ
คนรู้จักกันที่เขาทำพิธีบูชา
ครับ
เราก็เลยทำเหมือนทำบุญด้วยแล้วก็ได้มาค่ะ
ครับ ถือว่าเหมาะสมสวยงาม ผมแนะนำอย่างหนึ่ง กระพวนเนี้ย นะครับ ถือว่าเป็นความหมาย นะครับ ตั้งยังไงก็ได้ให้อยู่ในทิศทางที่ดี ดีงาม พระเครื่องเนี่ยเคยบอกกับทาง ญาติธรรมหลายๆคนเนาะถ้าเกิดสมมุติมีเป็นกล่องได้ที่สามารถอยู่ใกล้ๆมือเราเนี่ยถือว่าโอเคเลยล่ะ
กล่องเบลเก็บไว้ไหนไหนนะ
ใช่ครับผม นี่เลยใช่
ใช่กล่องก็คือใช่
แต่ว่าคราวนี้มันจะอยู่ต่ำเพราะว่าโต๊ะพระเราอะโต๊ะหมู่
ครับ
เราเดินผ่านไปผ่านมาเพราะฉะนั้นเราเป็นหีบก็ได้ หีบพระเก็บเอาไว้สวยๆตรงนี้
ครับ
ทำอารมณ์การตั้งวางบางคนเนี่ย เห็นบูชาตั้งได้นะแต่กล่องก็สลับกันเปิดฝาเอาไว้ก็ได้นะครับผม นะตรงนี้ บ้านนี้เนื่องจากอับในที่อับนะก็เรียกว่าไม่มีอากาศถ่ายเท ไม่แนะนำให้จุดธูปแต่ถวายเป็นเทียนได้ เคยเห็นเทียนถ้วยไหม นะใช้เทียนถ้วยแทน นะครับบูชา ทั้งหมดอันนี้องค์เทพด้วยหรือถ้าหลีกเลี่ยงหรือจัดวางไม่ได้จริงๆให้ใช้เป็นกำยานอ่อนๆนะครับ อีกประการหนึ่ง อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ขอใช้เป็นทรายดีกว่านะ
ครับ
ไม่แนะนำให้ใช้
เป็นข้าวสาร
ข้าวสารมาปักธูปนะใช้ทรายดีกว่าทรายสะอาดทรายแก้ว หรือไม่ก็แกลบนะครับตรงนี้ดีที่สุดถือว่าสมบูรณ์ห้องพระจัดวางได้ลงตัวแต่ว่าเสริม
ครับ
ชั้นพระสักนิดนึงนะครับผมเป็นเก้าอี้ก็ได้เป็นโต๊ะก็ได้
อ๋อเป็นชั้นเพิ่มขึ้นมานิดนึง
นะครับ ใช่ครับผมขึ้นมานิดนึงมีอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ครับ มี
มีไอ้ไข่
อ่า
ขอดูหน่อย คุณบีมีเรื่องราวเนี่ย เหมือนข้างบนบ้านเนี่ย ไม่ได้มีอยู่คนเดียวใช่ไหม เล่าให้ฟังหน่อยประสบการณ์ เป็นยังไง
คือเวลาที่ไม่อยู่บ้านเวลาไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะพนักงานข้างล่างจะบอกว่ามีเสียงวิ่งอยู่ข้างบนมีคนวิ่งเล่นแล้วก็บางทีก็จะมีเสียงวิ่งลงบันได
อ่า อ่า อ่าฮะ อืม
ลงไปแต่ว่าไม่มีใครอยู่ค่ะ
ถามว่าไอ้ไข่ที่เราบูชามาเนี่ยอันนี้บูชามาจากที่วัดเลยเนาะ
ใช่ค่ะทั้งหมด
ใช่ครับ
นะ
เป็นของวัดเจดีย์หมดเลยค่ะ
ของวัดเจดีย์เลยโอเคอย่างเงี้ยถูกต้องนะครับผม นะการจัดวางเนี่ยก็ให้ตามความเหมาะสม นะครับหลายๆอย่างหลายๆรูปแบบ นะเราขายของเล่นนะครับไอ้ไข่ก็คือเด็กเนี่ยแหละแนะนำนะถ้าสมมติให้แล้วเนี่ยของเล่นเหล่านี้ที่เราให้กับไอ้ไข่เนี่ย เราไปบริจาคเนาะ
ใช่
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะจะเอาไปบริจาคให้เด็ก
เอาไปบริจาคเด็กนะครับท่านผู้ชมนะถ้าสมมุติบ้านใครที่มีเนี่ยพวกเจตพูดอย่างเงี้ย เจตพูดก็ดีหรือว่าเป็นกุมารหรือว่าเป็นอะไรก็ดีนี่ตามความเชื่อนะถ้าเลี้ยงได้เลี้ยงเข้าไปแล้วเนี่ย หรือว่าได้บูชาเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ว่าเหตุผลตนใดก็แล้วแต่ ถ้ามีของเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ถวายวัดนะครับผมเป็นอานิสงส์เป็นบุญต่อบุญไปอีก
ครับ
นะครับผมนะอันนี้เชื่ออย่างนี้เราไม่ว่ากันคุณพันธ์คุณบี
ครับ
เห็นว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของพระเนาะ
ครับ
นะครับ ผมสนใจองค์เนี้ยนะครับก็สะดุดตาเหมือนกันตอนที่ไปจัดห้องพระเมื่อกี้นี้หรือยกขึ้นมาเผื่อจะเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชม
ครับ
มีประสบการณ์ยังไงครับ
คือองค์เนี้ย ตอนแรกก่อนที่บ้านเราจะเสร็จองค์เนี้ยก็จะอยู่ด้านล่างเราก็จะไอเก็บไว้ด้านล่าง
ครับ ครับ
แล้วตอนที่พอดีเราจะนิมนต์ขึ้นมาด้านบนพานก็เป็นคนเอาขึ้นมาเองนะครับโดยที่เราไม่รู้ว่าองค์ท่านเนี่ยตัวฐานกับตัวองค์ พระพุทธน่ะ อยู่คนละส่วนกัน
อืม อืมสาธุ
นะครับเราก็
สาธุ
อุ้มติดตัวมาแต่ตอนขึ้นบันไดอ่ะพอดีองค์เหมือนกับตัวเราเอนนิดนึง
อ๋อ อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
นะฮะ องค์ท่านก็เลยหล่นลงไปกระแทกกับบันได
อืม ครับ
นะครับเราก็เอาขึ้นมาตั้งเรียงทำความสะอาดทุกอย่างเสร็จหลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดข้างนอก
อืม อืม
บริเวณบ้านนะครับเสร็จแล้วเราก็มีช่วงหนึ่งที่เราจะเดินผ่านตรงนั้นพอดีนะครับตรงห้องพระแล้วตรงห้องพระมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นริ้วไม้
อืม อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็จังหวะนั้นน่ะก็จะเห็นเงาเงาเหมือนกับชะโงกดู ประมาณนี้ฮะแบบเงาดำๆเลย
ชะโงกจากริ้วไม้หรือว่าชะโงก
ริ้วไม้จากริ้วไม้ออกมา
อ๋อ
ใช่ครับหลังจากตอนนั้นพันก็ เราก็ ไม่ฝาดพันคิดว่าพันไม่ฝาด
อ่า
ตาไม่ฝาด
นะครับตาไม่ฝาดใช่ตาไม่ฝาด
เห็นเป็นชายหรือเห็นเป็นหญิงหรือว่าเป็นคน
เห็นเป็นเงาดำๆแป๊บเดียวฮะ
อืม
มาแล้วก็วุบเข้าไปครับหลังจากนั้นพานก็เราก็ใจดีสู้เสือฮะเราก็ไป
ครับ
คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเราทำองค์ท่าน
อืมอืมอืม
ท่านหล่นเพราะว่าในใจเราก็รู้สึกผิด
ครับ
เราก็เลย เดินไปไหว้
ครับปรากฏการณ์นี้ขออธิบายนะท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณนะครับผม พระเนี่ยนะครับเนื่องจากมีการทำพิธีพุทธาภิเษกนะมาก่อนเนาะแล้วเป็นพระต้นแบบด้วยจะไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการอาราธนาเทวดาครูบาอาจารย์มาประสิทธิ์ประสาทย่อมมี
ครับ
พระพุทธรูปทุกองค์นะครับถ้ามวลสารดีๆสิ่งวัตถุมงคลใดๆก็แล้วแต่ถ้ามวลสารดีๆมวลสารถึงเนี่ยเทวดาจะร่วมมาปกปักรักษา นี่ก็เหมือนกันนะครับ นะอันนี้เป็นดีบุกบวกตะกั่วบวกอะไรหลายๆอย่างนะครับจึงมาเป็นพระองค์นี้แล้วมีอุดด้วยนะอุดด้วยมวลสารนะใต้นี้อุดด้วยมวลสารด้วย
อืม มีอุดด้วย
สามารถแยกกันได้ นะครับนี่ ดูข้างใต้นะครับเคยจอดเปิดดูไหม
อืม ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยดู
ไม่เคยเห็น
ครั้งแรกเลยค่ะอาจารย์ ครั้งแรกเลยครับ
เนี่ยมี นะครับหนึ่งก็คือมีแร่กายสิทธิ์ นะครับสองมีพระกุเก่า นะครับแล้วก็มีแร่เขาเรียกว่าหินแม่น้ำโขง เมื่อพูดถึงหินแม่น้ำโขงแล้วเนี่ยเกี่ยวกับอะไร หนึ่งพญานาคราชองค์ที่รักษาอยู่เนี่ยเขาชอบฟังเสียงสวดมนต์ก็มีตามภพภูมิเหล่านี้เรียกว่าโอปปาติกะอาจจะเชื่อมยานทางมิติ
พญานาค
ของการพุทธาภิเษกในครั้งนั้นมาดูแลปกปักรักษาพระองค์นี้ก็เป็นได้แต่พี่บอกได้เลยอย่างหนึ่งว่าคุณพันธ์ คุณบี มีพลังอย่างมากแล้วก็ถือถามว่าศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับ ในลักษณะนี้นะครับผม นะเรียกว่าหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์อันนี้ก็บูชาดีๆ
ครับ
นะครับบูชาดีๆบัลลังก์นาคหายาก คือพูดง่ายว่านาคทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ว่าองค์เดียวที่มาปกแผ่ หรือเป็น เจ็ดเศียร เป็นทั้งหมด7ชนิด มาขดรวมกันแล้วทำร่วมใจ กันให้เป็นบัลลังก์ของพระพุทธองค์
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เห็นเศรษฐีนวโกฏ อันนี้ก็ผ่านการพุทธาภิเษกมาแล้วเหมือนกันอยากจะบอกว่าบางบ้านน่ะเวลาบูชาพระเนาะ กลัวว่าอะไรกลัวเปื้อนกลัวฝุ่น บูชาอย่างนี้เลย
อืม
เนี่ยบางทีบูชาพระบูชาอย่างนี้เลยท่านผู้ชมบูชาที่ห่อพลาสติกอยู่เดี๋ยวพระหมองเดี๋ยวพระเปื้อนให้บูชาอย่างนี้แหละท่านก็ยังหน้าใสอยู่ข้างในแต่วันดีคืนดีพลาสติกเป็นไงพลาสติกหมอง
อืม
บางทีบางบ้านเราก็ไม่รู้อีกว่า อันนี้คือก้อนอะไร นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยได้พระมาเนาะนะครับทำการ
อืม
แกะให้เรียบร้อยนะครับผมแกะให้เรียบร้อย นะ เราจะได้รู้ว่าเราไหว้อะไรเราไม่ได้ยึดติดในการบูชารูปเคารพ แต่ให้รู้ว่าเรากำลังระลึกถึงอะไร
อืม
นะครับสำหรับคนที่จิตยังไม่ถึงเราก็ยังปุถุชนอยู่ หลายอย่างได้มีการเบิกเจิมมาแล้วนี่คือเศรษฐีนวโกฏดูแล้วก็งดงามป่ะเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันป่ะ
ได้ครับ
มีภาพสนใจเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยไอ้ตรงทางเนี่ยเนื่องจากอยู่ทางฝั่งพยัคฆ์คือภาพเนี้ยมันเหมือนกับแม่น้ำเนี่ยมันคดเคี้ยวไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนดั่งภูเขา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ติดข้างๆประตูนิดหนึ่งหรือบนประตูนะครับเพื่อจะเป็น
ได้ครับ
infinity การเดินทางไม่มีที่สิ้นสุดเขาเรียกว่าน้ำไหลเข้าบ้าน
ครับ
นะครับน้ำก็คือเงินนั่นแหละ
เงินอ้าวครับ
นะครับผมนะตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้นี้ที่ผมเห็นเครื่องซักผ้าเนาะเครื่องซักผ้าไปเปลี่ยนนิดนึงเครื่องซักผ้าไปอยู่ในครัวไม่เหมาะสม
<laughs> ได้ครับอาจารย์
นะครับแยกให้เป็นกิจจลักษณะเพื่อความปลอดภัยด้วยเราจะมีไมโครเวฟเรามีหม้อหุงข้าวน้ำมันกระเด็นกระดอนเดี๋ยวจะโดนไฟช็อตไม่ใช่อะไรหรอกจัดเรียงร้านได้อย่างถูกต้องนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เคลื่อนไหว
ได้ครับ
ก็ไว้ตรงนี้ถูกต้องครับผมแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์แม่และเด็กอะไรก็มีเนาะ
ครับใช่ครับเดี๋ยวจะต่อเติมไปอีกด้วย
ใช่ไหม ครับ ของเล่นพวกนี้ฝึก IQ ให้กับเด็กทั้งนั้นนะครับ ให้ลูกได้รู้จักคิดให้ลูกได้รู้จักมีความคิดสร้างสรรค์ นะครับอะไรหลายๆอย่างส่วนใหญ่แล้วนำเข้าใช่ไหมครับ
นำเข้าครับนำเข้าเอง
ของนำเข้าราคาแพงไหมครับ
ราคาก็เป็นที่เราขายกันใช่ไหมครับเป็นราคาย่อมเยาครับเป็นราคาที่ค่อนข้างถูก
นะฮะ ราคาย่อมเยาเนาะ โอเคเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้เนี่ยคือเคาน์เตอร์
ในตลาด
นะ
ครับ
เข้ามานี่ถามได้สอบถามได้จะเอาอะไรเลยนะครับเก็บเงินคิดเงินตรงนี้
ครับ
นะครับถูกต้องแล้วที่เคาน์เตอร์อยู่ฝั่งมังกรเห็นว่ามี เขาเรียกว่า เด็กแบ่งพัฒนาการเด็กเนาะ
ครับ
ตั้งแต่โซนของเด็กขวบหนึ่งเล่นยังไง
ใช่ครับ
ลูก2 ขวบเล่นยังไง
ใช่ครับ
ลูก3 ขวบเล่นยังไงโตขึ้นมาหน่อยเล่นยังไง
ยังไงใช่ครับ
เพราะเด็กต้องการ IQ ถือว่าจัดได้อย่างลงตัวนะครับนี่คือร้านของเล่น
ครับ
แยกกันนะครับระหว่างการใช้ชีวิตประจำวันอยู่ด้านบนแล้วก็ข้างล่างนี่ก็คือ เป็นกิจการร้านค้าถือว่าสมบูรณ์นะครับยังไงพี่น้องชาวอุบลนะครับผมมีลูกมีหลานก็เรียนเชิญมาได้เลยนะครับร้านนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับตั้งแต่เด็กอายุแรกเกิดเลยเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับใช่ครับ
จนถึงเด็กอายุเท่าไหร่ครับ
ก็จนถึงเด็กโตเลยครับ
นะ
12ขวบ13 ขวบขึ้นมาก็เล่นได้ครับ
12 นี่ มีทั้งหมดเลยนะครับอุปกรณ์ออกกำลังกายเด็กคุณพันธ์มีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมบ้างครับตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์นะครับเด็กอยู่บ้านตอนนี้เด็กไปโรงเรียนไม่ได้
ไม่ได้อ๋อครับ
เด็กต้องฝึกพัฒนาการแหละอยู่ที่บ้านอะไรหลายๆอย่างทั้ง
ใช่ใช่ครับ
IQ ทั้งอะไรก็แล้วแต่ นะครับเราพอจะช่วยผู้ปกครองเด็กยังไงบ้างร้านเราเนี่ย
เอ่อ ถ้าร้านผมนะครับคือ
ครับ
ท่านผู้ปกครองอยู่ที่จังหวัดไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ก็สามารถ
ครับ
add ไลน์นะครับทักทางเพจแล้วก็เราสามารถจัดส่งนะครับทั่วประเทศแล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วย
อืม ครับ
นะครับเรามีของเล่นตอบโจทย์ตั้งแต่เด็กเล็กเกิดจนถึงเด็กโตนะครับตอบโจทย์ท่านทุกอย่างเลย
ครับ อืม ครับ เด็กเรียนออนไลน์เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนแต่จะต้องมีอุปกรณ์ในการฝึกสมอง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
ในการ activity ในเรื่องของร่างกายอย่างไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้เด้งๆอ๋อเล่นอยู่บ้านได้
อันนี้คือแทมโพลีนครับ สามารถเล่นอยู่บ้านได้ครับผมเป็นกิจกรรม
นะครับ นี่กิจกรรมหลายอย่างเลยเป็นจินตนาการของเด็กอยู่ในบ้านก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็มีเบอร์โทรนะครับติดต่อมาได้เลย
ใช่ครับ ครับผม
นะครับสำหรับ OCU วันนี้นะครับก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ นะครับในอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ